สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา วิเคราะห์เกมกันนะของเซียนหน่อยดานุภพนะครับปะทะกับ เซียนกฤษฎายุทธเปล่งทรัพย์นะครับมา เบี้ยไม้ยงขวา เป็นไม้ยงขวารุ่นโบราณนะครับปะทะกับไม้ยงขวารุ่นโบราณ วังในเจอคนก้าวร้าวนะ วันนี้มาดูแต้มนี้เซียนหน่อยแกเดินแต้มที่ก็ไม่ได้ใหม่นะแต่ก็ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นแต้มแบบไม่กินเข้าไปแต้มนี้เป็นแต้ม จะว่า interesting ไหมผมมองว่าเป็นแต้มค่อนไปทางไม่ดีนะเราดูกันว่าทำไม กินกินและเส้นกฤษฎายุทธทำถูกนะครับ กินกิน เม็ดกินโอเคเบี้ยกิน ดูเหมือนกับว่า เส้นหน่อยแกจะได้เบี้ยสูงเนาะแต่ดูดีๆฮะ เวลาโคนมาเสริมเนี่ยเม็ดมันจะลงมาได้นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าไม่น่าดีสำหรับสีขาว แทงมานะครับเพื่อเอานอกในไม่ให้นะครับ กินกินกินเบี้ยไอเดียคือเดี๋ยวแบบมากินไม่ได้เพราะเดี๋ยวเบี้ยตัวนี้ขาดนะครับแล้วก็จะไปหงายด้วยอืมก็ดูน่าสนใจนะเรือบล็อก อ่าดีนะครับสีสีดำเดินแต้มนี้ดีมากนะครับ บล็อกไปดื้อๆเลย อ่าเส้นหน่อยก็เดินโคนมาริมนะไอเดียจะเอาโคนปัก เส้นกฤษฎายุทธเอาบล็อกโอเค เรือหุบมาอืมโอเค ถอยเม็ดดีนะครับ สีดำดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า ถอยเสร็จจะได้ปูเบี้ยคู่นะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าบล็อกเสร็จก็ไม่ดีเพราะว่าเป็นเป็น ยกมาเพราะเม็ดจะติดไงพอพอพอปรุงนี้เสร็จมายกเม็ดมาเม็ดต่อย สีสีดำได้เข้าโจมตีก่อนนะครับ มา บี สาม อี ห้า นะครับ แห่งเบี้ย แต้มนี้ก็ไม่ดีครับแต่ก็อย่างว่านะไม่รู้ทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าสีสีดำก็ขู่ที่จะ เดินเม็ดเดินม้านะครับแล้วก็เม็ดลอยเข้ามานะครับ ก็เลยกะว่าบล็อกไปก่อนเพื่อคุมรูปเกมเนาะแทงม้าถอย ม้าดีแปดโอเคคนมา ม้าถอยแต้มนี้ดีมากนะของเซียนกฤษฎายุทธเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาม้าขึ้นมาข้างบนนะครับ เส้นหน่อยแกก็โอเคม้ามาเรือจับ โคนมาอืมโอเคพุท โคนต่อโคน มันกินละเพราะว่าจะขาดเนาะเบี้ยกินเรือกิน เม็ดถอยโอเค เรือกด ดูดีนะเพราะว่าสีขาวมันติดหมดแล้วไงก็แบบอารมณ์เหมือนได้มีสวนตรงนี้ ผมก็มองว่าสีดำถ้าเอาแบบบีบๆหน่อยตานี้ตาดำเดินผมว่าเรือผูกน่าจะดีนะ ในมุมมองผมอะเรือผูกแล้วก็ผูกแล้วค่อยลงแล้วค่อยๆบีบน่าจะคุมรูปเกมได้มากกว่า เซกิตยุทธไม่เอานะ เรือเอาขุนติดเลย เรือกินมากินเรือกินโอเคผมมองว่าลูกหมากมันเริ่มแบบชนะยากแล้ว ต่อโคนเนี่ยมันมันชนะยากตรงนี้กินเรือกิน เพราะว่าสีขาวมันคุมด้านนี้ไงแล้วมันทะลุไปแล้วไง ผมเลยมองว่ามันแบบออกแนวเสมอเสมอกันแล้วนะถ้าเดินถูกอะ เม็ดไป อืมขุดติด ตรงนี้เซนหน่อยแกยาวเรือกลับ ผมไม่ ผมยังคิดว่ามัน มันยังอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ผมว่าช็อตนี้ เซนหน่อยน่าจะ อืมเรือ จี สี่ ไหม พอได้นะ ถ้าเรือยาวอาจจะเจอเรือตัวนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวคุณไปติดกินเรือไปไปเห็นติดติดเรือแล้วเรือต้องลงกลับมา แต่ก็ อืม แต่มันก็พูดยากนะเพราะว่า เพราะว่า อย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดเอาเรือดึงไว้มันจะมีเวลากลับม้ามา เอฟ หนึ่ง แล้วม้าขึ้นไป อี สาม ไปกินเบี้ยตรงกลางแล้วเบี้ยมันไปเป็นกลุ่มแรงมาก แต่พอที่พอถอยเรือเสร็จ เศรษฐกิจยุทธแกก็ขึ้นขุนเนี่ยอืมแข็งแกร่งเลย ช็อตนี้ผมมองว่า ดีที่สุดน่าจะน่าจะน่าจะถอยม้ามา เอฟ หนึ่ง ขึ้นมาไป อี สาม จับโจมตีเบี้ย เม็ดหัวไม่นะ เม็ดมันดูช้ามากครับ ยกม้ามา มา เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันช้าเพราะนี่เขากินเขาแซกเรือคือเนี่ยกินกินใช่ไหม เวลาม้าไปต่อไม่ได้แล้วพอต่อเขาเรือลุกทีเดียวคุณต้องคุณต้องมูฟเสร็จเสียม้าฟรีเลย ก็เลยต้องกลับมาที่เดิมเรือกดมันมันเสีย tempo เสียจังหวะการเข้าทำ จากขุนลงเรือลุก อืมนี่แหละผมว่าเนี่ยเนี่ยต้นเหตุของความ ใกล้จะพ่ายแพ้เนี่ย เพราะว่ามันไปเสีย tempo เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมนะผมว่า ไม่น่าตอนโดนเรือกดนี่ ผมว่านะเผลอช็อตเนี้ยถ้าหงายเลยอาจจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วเขาหงาย แล้วก็กิน เรือกิน ขุนขึ้น เม็ดกินเบี้ย ขุนติด อ๋อแต่ก็ก็แย่อยู่ดีเนาะ เรือกดขุนหลบ เพราะว่าช้าไงมัวแต่เดินเม็ดขึ้นไปข้างบนคือเม็ดเมื่อกี้อยู่ตรงเม็ดจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันไม่มีความหมายนะหลักสำคัญม้ามันต้องอยู่ อี สาม ไม่ได้ ตอนนี้ม้ามันกลายเป็นม้าตั้งรับนะครับ เรือกินม้าขุนกินหงายเบี้ย ก็ก็ยังไม่ดีขุนลงไปรับได้อีกนะครับก็ยัง เป็นปัญหามากๆเลยกับปัญหาชีวิตของหมากสีขาว ปุ๊บ นี่ฮะสุดท้ายไอ้เม็ดตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะหงายเสียม้าอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ กินโอเคกินขุนหลบกิน อือฮะติด กินด้านนี้ดีนะครับเพราะว่า แต้มนี้ดีเพราะว่าโดนจิตม้ากับเบี้ยหงายไม่ถ้ามูฟม้าเขากินเม็ดเขากินเบี้ยหงายฟรีมันก็อย่างที่เคยบอกม้ามันสามแต้มนะครับสองเบี้ยเบี้ยหงายมันหนึ่งจุดเจ็ดสองตัวก็สามจุดสี่ถ้ากินฟรีได้ก็เท่ากับว่าสีขาวไม่เป็นรองนะทีนี้เขากินอ่ะสีดำกินถ้ากินม้าเรือกินเบี้ยถ้ากินเบี้ยก็หลบมาโอเคกินม้าเรือกินเบี้ยโอเคมาดูกันว่าตอนจบเป็นไง เบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยเทียมตัวนี้ก็เทียมเป็นตัวตัวนี้สองตัวนี้เป็นตัวผูกกัน ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นที่ที่เป็นตัวเทียมนะครับ หลบ เรือหลบ เรือหลบไอเดียคือจะมาลุกตรงนี้แล้วก็ลุกแล้วกินเบี้ยฟรี หลบ ลุกโอเคเข้ามา หลบเรือไอ้ผม เบี้ยผม อ่าในเกมก็ ในเกมคือต้องบอกว่า เขาก็บีบกัน ยังไม่ได้ perfect มากนะแล้วก็สุดท้ายอ่ะบีบจน ออกเสมอ เดินไปเดินมาผมคิดว่าถ้าถ้าสีดำเดินแบบเป๊ะๆตอนช็อตเนี้ย น่าจะ น่าจะได้นะน่าจะได้สามน่าจะเป็นเรือสามเบี้ยหงายไล่เรือแต่ตอนตอนจบเกมอ่ะ เขาเออเซียนกฤษฎายุทธแกก็ด้วยความที่เวลาน้อยอ่ะแกก็เลยบีบพลาดเป็นเรือเหลือเรือเบี้ยเทียมสี่เสียฟรีไปตัวหนึ่งแต่ก็เซียนหน่อยแกก็เวลาหมดนะนี่ก็คือแบบ เป็นปัญหาของระบบเกมเกมไวนิดนึงเนี่ยก็จะแบบว่าบางทีเกมก็จะไม่ไม่ไม่ perfect แต่ทีนี้มาดูกันดูว่าตรง pain point ก็คือว่า มันมีแต้มนี้อยู่ที่ทุกคนน่าจะเคยอาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นก็ตาม ก็คือปกติเราจะเห็นแต่ว่า โคนก้าวร้าวนะครับเอาเบี้ยกินตัวนี้แต่ทีเนี้ยมันมีตัวนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นวิธีแก้ที่ผมคัดเลือกเกมมาแล้วว่า ค่อนข้างที่จะแก้ได้ดีนะอืมซึ่งกฤษฎายุทธเนี่ยต้องบอกก่อนว่า โดยเบื้องนั่นอ่ะเขาเคยแบบว่า เหมือนก็เคยชนะเกือบทุกคนแล้วนะอืมที่เป็นมือระดับประเทศนะครับ แกค่อนข้างที่จะเทพเก่งมากเลยแต่ว่าแกเป็นเอ่อเป็นมือที่เก่งทั้งลูกไทยสากล แล้วก็เป็นทีมชาติไพ่บิดได้เหรียญทองซีเกมเลยแล้วก็รู้สึกได้เหรียญอะไรนะเหรียญเงินเอเชียนเกมแกก็เคยได้นะอืมเกมกฤษฎายุทธนี่คือเก่งมากนะเก่งเก่งหลายด้านอะไรเงี้ย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ส่วนท่านใดที่สนใจ การเรียนรู้จัดเต็มเลยนะแบบทุกท่อนแยกหรือแบบลงรายละเอียดใจความสำคัญก็สามารถมาลงคอร์สเรียนกับผมได้ก็มีทั้งม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ